เปิดคลิปมาก็มาโชว์น้ำจิ้มสเต็กพี่น้องค่ะ นี่ข้นๆเลยจ้ะ เห็นบ่ ข้นๆแบบนี้ร้อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ ปรุงเปิงอีหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะเคี่ยวเคี่ยวไปก่อนแล้วก็จังตักใส่ภาชนะเอาไว้รอให้เย็นแล้วก็จังเอาใส่ในตู้เย็นพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มสเต็กกระทะใหญ่ ๆ แบบนี้เนาะค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะกลับมาพบกับอีนางอีกแล้วค่ะกับเมียฝรั่งบ้านนอกอีนางกำลังจะทำน้ำจิ้มสเต็กแล้วก็อันนี้ไก่สเต็กหมูอีนางเฮ็ดเอาไว้แล้ว พนักงานอีกคนหนึ่งทำเอาไว้แล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะไก่สเต็กขายดีไก่สเต็กขายดีที่สุดบ่ต่างอีหยังกันกับปอเปียะเนาะค่ะนี่เห็นบ่ไก่สเต็กเฮ็ดเอาไว้กะละมังยังไงเลยอีนางก็จะเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ เอาไว้ขายเมื่อวานนี้ขายไก่สเต็กได้ดีจ้ะน้ำจิ้มก็เบิดอีนางก็เฮ็ดน้ำจิ้ม สวัสดีพี่น้องป้องปายวันศุกร์เนาะค่ะเนาะศุกร์สุดสัปดาห์ของใครหลายๆคนเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่แม่นก็ของอีนางเนาะค่ะอีนางเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง มาทำงานเหมือนเดิม อากาศวันนี้ก็ฝนตกจ้ะแฮงแต่บ่สำบายอยู่พี่น้องฝนตกมานี่แต่ก็ต้องลุยฝนลุยฝนออกมาเฮ็ดงานเดี๋ยวอีนางสิกรอกน้ำจิ้มเอาไว้นำเดี๋ยวน้ำจิ้มไม่พอขายให้ลูกค้า ลูกค้ามื้อนี้เงียบพี่น้องคะเงียบคือเก่านั่นล่ะ ช่วงนี้เงียบซุมื้อปีที่แล้วนี่ช่วงก่อนถึงคริสต์มาสนี่เงียบเงียบมากบ่รู้ลูกค้าไปไสกันเบิดพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นี่เขาประหยัดใช้เงินกันประหยัดใช้เงินกันหลายพี่น้องฝรั่งนะเศรษฐกิจอีหยังมันก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะเศรษฐกิจมันก็แย่เฮาเฮ็ดอาหารปรุงอาหารเฮาก็ต้องชิมนำเด้พี่น้องค่ะว่ามันได้รสชาติที่เฮาต้องการบ่นี่น้ำจิ้มสเต็กข้นๆเลยจ้ะแซ่บจอกหวานๆมันๆเปรี้ยวๆจักหน่อย เปรี้ยวน้ำมะขามยังว่าเคี่ยวพอละแล้วก็จะตักใส่ภาชนะเอาไว้โอ้ยข้นมาก ลูกค้ามักมักเด้อพี่น้องน้ำจิ้มสเต็กเนี่ย มาขายมาซื้อไก่สเต็กยามใดนี่ซื้อน้ำจิ้มเพิ่มตลอด ขอซื้อน้ำจิ้มเพิ่มตลอด น้ำจิ้มไก่สเต็กเนาะค่ะ อยู่เมืองนอกนี่สิขายแต่ไก่สเต็กกับน้ำจิ้มไก่สเต็กเป็นน้ำจิ้มถั่วเนาะค่ะ จะบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดบะจ่างขาย ที่ว่ามันกินคู่กับสเต็กอะนะ ไก่สเต็กอะจะบ่ค่อยมีขาย เพราะว่าฝรั่งบ่ค่อยกินกันแล้วก็มันยุ่งยาก ก็ขายแบบนี้เนาะค่ะเนาะมันง่ายๆสะดวกดี บ่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีน้ำบะจ่างเนาะค่ะบ่ได้ซีเรียสตรงนั้น ตักใส่ภาชนะเอาไว้พี่น้อง พลาสติกนี่สามารถใส่ความร้อนได้นะ สามารถเข้าไมโครเวฟได้ อย่ามาด่ามาเด้อว่าเอาของร้อนมาใส่พลาสติกมันอันตรายจังซี้จังซี้ พลาสติกบางอย่างมันก็สามารถใช้กับของร้อนได้เนาะค่ะเนาะ เสียงก็บ่ค่อยดีได้มื้อนี้นะ ได้กินยาทิฟฟี่ซุมื้ออยู่มื้อวานเนี่ยอีนางกลับบ้านไปพ่อใหญ่เซอร์ไพรส์พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นซื้อพ่อใหญ่เพิ่นไปช้อปปิ้งมาเมื่อวานนี่ไปช้อปปิ้งผู้เดียว เมียบ่อยู่ช้อปปิ้งนำเพิ่นเพิ่นก็ไปของเพิ่นคนเดียว <laughs> เพิ่นไปซื้ออันชุดผ้าปูที่นอนมาใหม่บ่เป็นผ้าปูไปซื้อผ้าห่มมาใหม่ ปกติแล้วอีนางสิใส่ผ้าห่มสองผืนเนาะค่ะห่มสองผืนอีนางสิบ่เปิดฮีตเตอร์ทำความร้อนในห้องนอน อีนางสิหาใส่ผ้าห่มสองผืน บัดทีนี้พออีนางป่วย อีนางเริ่มป่วยพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปซื้อผ้าห่มมาเพิ่ม โอ้ยเต็มอาญะเลยบัดทีนี้ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปซื้อผ้าห่มมาเพิ่มซื้อแบบอย่างดีมาเลยนะ ซื้อผ้าห่มซื้อปลอกผ้าห่มแล้วก็ซื้อปลอกหมอนมาเมื่อคืนนี่ได้นอนผ้าห่มใหม่นอนหลับสบายพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นก็ดูแลดีอยู่จ้ะ ดูแลดี เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนั่นล่ะ กระทะใหญ่หนึ่งได้ สองกล่องเต็มๆเลยเนี่ย แล้วก็ตั้งเอาไว้ให้มันเย็น พอตั้งไว้เย็นแล้วก็เก็บใส่ท้องไอ้ตู้เย็นไว้ เห็นปะ เสร็จเรียบร้อย โอ้ ลูกค้าไปไสเบิด จักกะลูกค้าหายไปไสเบิดพี่น้อง เฮ็ดแกงเขียวหวานกันจ้ะ มีแกงเขียวหวานข้าว เขียวหวานเนื้อ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดซอสน้ำมันหอยเอาไว้นำก็ โอ๊ย เดี๋ยวจั่งเฮ็ดมื้ออื่น เดี๋ยวค่อยทำซอสน้ำมันหอยพรุ่งนี้ เดี๋ยวนั่งเช็คผักก่อน มื้ออื่นวันเสาร์ ผักมีอะไรบ้าง มืดแล้วเด้ข้างนอกนะ เพิ่งแต่ อีก5 นาที4 โมง อีก5 นาที4 โมงข้างนอกมืดแล้วพี่น้อง แต่หิมะยังไม่ทันตก ใกล้จะตกแล้วเร็วนี่แหละหิมะนะ อันนี้ก็คือ น้ำสเต็กที่นางเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะมันร้อนก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ ข้างนอกมันเย็น อากาศมันหนาวข้างนอก ให้มันเย็น ให้มัน เย็นเร็วๆอีนางสิได้เก็บเข้าตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ช่วงลูกค้าบ่มีก็สิกรอกน้ำจิ้มไว้ก่อน ตอนแรกว่าสิหุงข้าวไว้เด้แต่ว่า ข้าวก็ยังเหลือหลายอยู่นะ ลูกค้าคงสิบ่มาไวปานนั้นดอก <laughs> เพราะว่าแล้วกินข้าวตะกี้นี่ก็เริ่มกินยาพี่น้อง กินยาก่อน กินยาทิฟฟี่ก่อน ยาทิฟฟี่ก็หาซื้อยากได้อยู่นี่นะ หาซื้อยาทิฟฟี่อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ปานว่า หาซื้อทองคำบ่ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่รู้สึกบ่สบายหน่อยก็ทิฟฟี่ จบ กินกันนะไว้ แต่ฝรั่งบ่แม่นเด้ฝรั่งนี่ปล่อยให้ ป่วยเลย ปล่อยให้บ่สบายเลย แล้วก็มันก็สิหายของมันเอง แต่ยังเฮาบ่ได้ดอกพี่น้อง ใช้เวลาทำมาหากิน ตอนน้ำจิ้มไว้ก่อน เสาร์อาทิตย์อีนางมาเฮ็ดงานคนเดียว ฝนตกอีกแล้วข้างนอก โอ้ย น่าเบื่อ ตกหยังกระดอกกระเดือ ตกแต่เกิดว่ามันตกมาทีเดียวแบบแห้งๆเลยก็สิบ่เป็นหยังดอกเด้พี่น้องนี่มันตกทีละนิดทีละน้อยตกปล่อยๆแหม เมื่อวานก่อน อยู่ดีพ่อใหญ่ก็ถามว่าเธออยากกลับไทยบ่ว่าซั่นเด้ เธอบ่อยากกลับไทยบ่ว่าซั่น เพราะว่าอีนางบ่ได้กลับมา4 ปีแล้วพี่น้อง อดคักอดแหน่ อิหยังดอกบ่มีเงิน <laughs> เอาเงินไปเฮ็ดแนวอื่นเบิด เลยบ่มีเงินกลับไทย บ่มีเงินกลับ นางเลยบอกพ่อใหญ่ว่าก็อยากอยู่ ที่จริงพ่อใหญ่เพิ่นสิชวนกลับสิ้นปีนี้เด้ เดือน 11 12นี่อีนางบอกว่าอีนางยังบ่กลับยังบ่พร้อม บ่มีเงิน เฮ็ดงานก่อนกลับปีหน้าเอา กลับมันก็ใช้เงินหลายพี่น้อง กลับทีบ่แม่นใช้เงินน้อยๆเด้ แต่พ่อใหญ่ช่วงนี้นี่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ต้องเฮ็ดวีซ่าแล้ว เพราะว่าไอ้ฟรีวีซ่าประเทศไทย 3 เดือนบ่ Hämta.
Ja, en green curry.
Varsågod.
Tusen takk. Ha det bra.
Ha det. ลูกค้าบางคนมาถึงเห็นเฮายืนเฮ็ดของอยู่ก็ยืนคอยอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ยืนอยู่จั่งซั้นแหละ บ่เคาะบ่เอิ้นบ่หยัง ไอ้เฮาก็จะหันไปเบิ่ง หันหลังไปเบิ่งบ่อยๆก็เจ็บคอ คอก็เลยสิเคล็ดเอา <laughs> อีหลีเด้ บางทีเฮายืนล้างของอยู่เนี่ย ตอนเหลียวเบิ่งหน้าร้านน่ะยังบ่ทันมี แต่พอเฮาเหลียวกลับมาล้างของสักพักหนึ่ง แล้วลูกค้ามายืนรอแต่โดนแล้วบ่เอิ้นบ่เคาะบ่หยัง ยืนอยู่จั่งซั้นแหละ แล้วก็เฮ็ดหน้าตาบ่ดีใส่เฮาเด้ เหมือนว่ามายืนรอโดนแล้วจั่งซี้นะ ก็บ่เบิ่งลูกค้าหยังประมาณนี้นะ แต่ลูกค้าก็บ่ได้แหกตาเบิ่งว่าแม่ค้าก็ยุ่งอยู่ทางนี้อะนะ บ่เคาะบ่หยังบ่เอิ้น ยืนอยู่ซั้นแหละ เออ ปล่อยมันยืนไป เมื่อวานขายได้ 5,000 กว่า มื้อนี้สิได้เท่าใดเนาะ มื้อนี้วันศุกร์ แต่ว่าเศรษฐกิจมันแย่ช่วงนี้ ฝรั่งเขาก็บ่ค่อยมัก บ่ค่อยอยากใช้เงินกันพี่น้อง อันใดประหยัดได้ก็ประหยัด ฝรั่งก็ได้ สถานการณ์ การเงิน เศรษฐกิจก็แย่ลงแย่ลงพี่น้องเอ้ย พี่นางก็ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหา ฟ้าวสร้างเนื้อสร้างตัว ก็บ่อยากกลับไปลำบากอะนะอนาคตข้างหน้าก็บ่รู้เนาะ ว่ามันจะอิหยังจั่งใด <coughs> ลมก็แรงเด้ข้างนอกนั่น